สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทาง3รัฐงวดประจำวันอังคารที่ 8 มิถุนายนนะคะ แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าผล3รัฐออกอะไรบ้างนะคะ รัสเซียปิดที่13070 0บน0ล่างนะคะ พี่น้องให้ 80 แต่มา 70 อันนี้พลาดไปนะคะ สำหรับอังกฤษ 72218 มาเบิ้ล22 เลย แต่ว่าเข้า 8 นะคะ รูด 8 นะ อันนี้นะคะ อังกฤษเข้ารูด 8 นะคะ เยอรมัน 715 75 5 บน 5 ล่างให้ 85 มา 75 อันนี้ก็พลาดไปนะคะสำหรับเยอรมัน เมื่อวานพี่น้องก็มี2ใจนะคะ ก็คือระหว่าง 8 กับ 7 สุดท้ายเลือก 8 ถ้าเลือก 7 ก็จะได้2รัฐนะคะ แต่ว่าเลือก 8 ไป อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้มาแค่รัฐเดียวนะคะ อังกฤษ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันอังคารที่ 8 นะคะ สำหรับวันอังคารนะคะ พี่น้องให้ เด่น 8 ค่ะ จะวิ่งจะรูดนะคะ จับคู่ก็จะมี 80 81 85 86 แล้วก็ 87 นะคะ เด่น 8 นะสำหรับวันอังคารพี่น้องให้ 8 อีกนะคะ นี่ ใครจะวิ่งใครจะรูดนะ จับคู่ก็จะมี 80 80 81 85 86 แล้วก็ 87 นะคะ วันนี้ก็มี2หลักในใจนะคะ ก็คือ 8 แล้วก็ 6 นะ 8 กับ 6 ค่ะ ที่พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเลือก 8 วันนี้ 8 น่าจะมานะคะ หรือถ้า 8 บน ถ้า 8 เขาก็จะคู่กับ 6 นะคะ 8 เขาคู่กับ 6 นะ ถ้า 8 บน 6 ล่างนะคะสำหรับหน้าบวกนะ แล้วก็ ทั้งอังกฤษแล้วก็เยอรมันนะคะ ฉะนั้นพี่น้องเลือกหน้าเดียวก็คือให้ 8 ละกันค่ะ ส่วน 8 ถ้า 8 บน ก็จะมี 6 ล่างด้วยนะคะ มี 6 ล่างด้วย ทั้งอังกฤษแล้วก็เยอรมัน ฉะนั้นพี่น้องเลือก 8 ละกันกลางๆ ถ้า 6 ไปอยู่บน 8 ก็อยู่ล่าง ถ้า 8 อยู่บน 6 ก็อยู่ล่าง นะคะ ฉะนั้นพี่น้องเลือกให้ 8 นะ หรือใครจะอยากรูด 2 หลักก็รูดไปเลยค่ะ 8 กับ 6 แต่พี่น้องฟันให้เม็ดเดียว 8 นะคะ ก็คือ อยากให้รูดพี่น้องให้เม็ดเดียวก็คือรูดหน้าเดียวนะคะ แต่ว่า 6 ด้วยนะที่2ใจนะคะว่าวันนี้พี่น้องจะเลือก6หรือเลือก8แต่ก็เลือก8นะจะรูด6กับ8ก็ได้นะคะ โอกาสได้2เด้งด้วยนะสำหรับ3รัฐวันอังคารเราก็มาลุ้นกันนะคะส่วนถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ แนวทางทุกๆแนวทางก่อนนำไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจพี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะช่วงนี้อาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ นะแต่ว่าพอว่างปุ๊บพี่น้องก็กดหัวใจไล่กดหัวใจให้ก็ เป็นการ กล่าวสวัสดีทักทายแล้วก็เป็นการขอบคุณด้วยแล้วก็ ถือเป็นการถือขอบคุณทางคลิปแล้วกันนะคะถือว่ามาขอบคุณทางคลิปแล้วกันเนาะสำหรับคอมเมนต์นะคะคือพี่น้องไม่ว่างเลยช่วงนี้ทำงานแล้วค่ะลุยงานอย่างเดียวเลยกลับมาก็คือเหนื่อยค่ะตื่นมาเช้าก็ไปทำงานกลับมาก็เหนื่อยเอนหลังแป๊บนึงก็ นั่งคำนวณ3รัฐต่อนะคะกลับมาถึงบ้านก็เอนหลังนิดนึงก็นั่งคำนวณ3รัฐต่อนะคะ แล้วก็ทำคลิปนะ ทีนี้ เราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ